แค่มีกันอย่างนี้ก็โอเค
เช้าแล้วกับวันเปิดเทอมวันแรกของปี3เย้
Set and action.
เช้าแล้วกับวันเปิดเทอมวันแรกของปี3เย้
คิว And set and action.
แม่เห็นใบตารางเรียนที่ป้องปราบส่งมาให้แล้วนะ
กระเป๋านั่งลงกระฉับกระเฉงค่อยๆค่อยๆเฟดลงตอนแม่พูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ แล้วแบบตอนที่แม่จะไม่ไปส่งก็ดีใจขึ้นมา งั้น นมจืดจะนั่งมอเตอร์ไซค์ไปนะครับ เงาปะ มีอะไรที่สนุกขึ้นมาหน่อยอย่าอ่อมอย่าอ่อมเร็ว บูช บูช มา เริ่มเลยเริ่มเลย
นมกล่องตั้งใจบิด Set and action.
แม่เห็นใบตารางเรียนที่ป้องปราบส่งมาให้แล้วนะ ปีนี้เรียนเยอะหน่อยนะ หนูนมของแม่สู้ๆนะลูก
ครับแม่
แล้วหนูนมได้ลองดูเรื่องฝึกงานไปแล้วหรือยัง ว่าอยากทำงานที่ไหน ลองสมัครต่างประเทศดูไหม จะได้ไปฝึกไปทำงานต่างประเทศเหมือนพ่อเขา
ผมยังไม่แน่ใจเลยอะครับ
อ๋อวันนี้แม่ไม่ได้ไปส่งนะ หนูนมไปเองนะลูกระวังตัวหน่อยนะ
นมจืดว่าจะนั่งมอไซค์ไปครับ
ไม่เอา มันอันตรายลูก นั่งรถไปดีกว่า มันไม่ปลอดภัยเอาเลยอะคนเดี๋ยวนี้มันน่ากลัวจะตาย
Cut.
เอ็กซเรย์ครับ
มาไปต่อไปตอน1ฉาก4นะครับ1ฉาก4
เห็นลุง
ปึ๊บ ปึ๊บ Action.
ไปเรียนก่อนนะครับ
Rolling Speed
เอ็กซเรย์ครับ
ปึ๊บ Action.
เดินทางปลอดภัยนะลูก
ก็หันนิดหน่อยเสร็จแล้วก็เดินตรงแบบยิ้มแย้มมันเป็นมอตัวละครอ่ะไม่งั้นถ้าสมมติแกหันไปหันมามันจะดูแบบมันแบบเอ๊ะ มันนี่ไป เทคมองนิดๆหน่อยๆแล้วก็เน้นมองตรง ไปที่ตึกอะไรเงี้ยจ้ะไปเรื่องใหม่
Cut.
เอสเลครับ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ แอบถ่ายรูปเหรอ อย่าบอกนะว่าเป็นโรคจิต โรคจิตมันถ่ายรูปผมอะครับ
เฮ้ย ผมเปล่านะลุง
กูรู้แล้วก็มึงรับรอง
เฮ้ย ผมเปล่า
นี่
ฮะ มึงโดนโจรโรคจิตแอบถ่ายเหรอ เป็นไรปะเนี่ย
ใครมาทำอะไรมึงอ่ะ เป็นไรเปล่า
เดี๋ยวก่อนพ่าย
แล้ว สรุปมึงรอดมาได้ไง
ยามช่วยเราไว้ แต่ว่าโจรโรคจิตนั่นน่ะมันไม่ได้ทำอะไรเรานะ มันแค่ถ่ายรูปเราไปอย่างเดียว
แล้วมันจะถ่ายรูปมึงเอาไปทำอะไรอ่ะ หรือแบบพวกสแกมเมอร์หรือเอาไปแบล็กเมลอะไรอย่างนี้มึงจะทำไง
ขอโทษช้าๆได้ไหมแบบ ขอโทษครับ คือแม่บ่นจนแบบเรา ขอโทษแบบ ช้าๆเบาๆพี่ยงบีลาพี่ยงบีลา
ครับพี่
นึกออกถึงความรู้สึกแบบ มันผิดมากเรารู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้ข้าวของเสียหายเนี่ยคือ ผิดมากเราไม่เคยทำให้ตีความว่าเราไม่เคยทำ เราไม่เคยแม่บอกอะไรแม่บอกให้ไปซ้ายเราไปซ้ายแม่บอกให้ไปขวาเราไปขวาตลอดอันนี้แม่บอกไม่ให้ถ่ายแต่เราไม่ยอมหยุดถ่ายแล้วเราถ่ายจนมันเกิดเรื่อง เราเลยรู้สึกผิดมากที่แม่ด่า ลองตีความว่าแบบเราไม่เคยโดนแม่ด่ามาขนาดนี้มาก่อนตั้งแต่เกิดมาเพราะว่าเราทำตามแม่ตลอดครั้งนี้เราผิดมากนะ รู้สึกผิดนี้ ลองดูให้แม่เขาบ่นเสร็จปุ๊บแล้วก็ ไม่ต้องด่ายาวก็ได้ครับหมายถึงว่า เล่นอะไรเนี่ยลูกแม่บอกได้ไหมว่าไม่ถ่าย
แล้ว sound
เอสเลยครับ
Set and action.
หนูนมกินดีๆสิลูก ไม่เอานะแม่ไม่ถ่ายรูปแม่ไม่ชอบถ่ายรูปลูก
สวยไหมครับคุณแม่
ไม่เห็นจะสวยเลยไม่เอาอะที่หลังอย่าถ่ายรูปแม่แบบนี้อีกนะแม่ไม่ชอบถ่ายรูปเลยอะ ไม่เอานะลูกนะแม่ไม่ชอบถ่ายรูปเลยอะ
สวยไหมครับคุณแม่
โอ๊ยไม่เห็นจะสวยเลยดูที่เนี่ยไม่เอาอ่ะแม่ไม่ชอบถ่ายรูปเลยที่หลังอย่าถ่ายรูปแม่แบบนี้นะ หนูนม ทำไมหนูทำแบบนี้ล่ะลูกฮะโทรศัพท์มันแพงนะลูกนะนี่แม่ก็เพิ่งจะซื้อมาดูสิเนี่ยเล่นจนได้เรื่องเลยเราอ่ะ
ครับ
เอสเลยครับ
พี่ต้น
And action.
หนูนมของแม่เก่งมากเลยทำคะแนนได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เอสเลยครับ
ไอ้ตอบอ่ะ
ครับ
เปลี่ยนซีนะเปลี่ยนซีต่อไปตอนนี้
อันนี้ไม่มีแล้วนะมึงไม่รีบไปหรอเสร็จปุ๊บ เราก็ไม่ได้ตอบอะไร เราต้องเล่น ทำไมเราถึงหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูปทั้งที่เขาพูดไม่ได้เกี่ยว
เราอยากถ่ายรูปไว้
เราต้องเห็นบางอย่างคือเหมือนเวลาเราไป
And action.
น้องไม่สบายตรงไหนอ่ะ
มันเกี่ยวเช็คก่อน
ภาพแบบนี้เราว่า
ถ่ายรูปใช้ได้ แล้ว นี่มึงไม่รีบกลับเหรอ
ใช่อ่ะเพราะว่า
แล้วสรุปมึงสมัครเข้าชมรมยังอ่ะ
เทคกับรูปก่อน
มึงไม่ทำเพราะมันเป็นอย่างนี้ไง อ๋อ
หรือเอารายชื่อออก
อ่ะปลดรหัสไว้
ไม่หนูสไลด์ไปหน้าที่มันไม่มีอะไรหน่อยได้ไหม สไลด์ไปหลังสุดที่มันไม่มีอะไรเป็นไม่
ดันโดนอีกแล้วเหรอวะ มึงไม่ต้องมาแซวกูเลย เฮ้ยชนหน่อยเว้ย แก้วแก้ว
ครับ
ไม่ทันไม่ทัน
ช้าอยู่
ไม่ได้ยินเสียงไม่ที่มันล็อกมันนี้
แบบ มันต้องไม่จิ้มทิ้ง อะไรแบบนี้
ไงวะ
แล้วค่อย
แกว่า จริงๆอ่ะ
จะมีได้ไงตัวติดมือขนาดนี้
ไม่มีได้ไงตัวติดมือขนาดนี้
ผมก็จะขึ้นเหมือนกันไงแต่ว่าอันนี้มันจะต้องจริงๆมันก็ต้องแบบแทบจะอย่างนี้เลย
คน dark แบบมึงเนี่ย จะมีใครรู้ใจกันมากกว่ากู ไม่ต้องพูดแล้ว ทำงานค่ะ
ครับ
ที่จะมอบให้เธอนั้นได้เข้ามาเติมเต็มคำว่าเราให้หัวใจฉันไม่ต้องเหงาแค่นี้ก็มีความสุขมากแค่ไหนมีเธอมันดีที่สุดแล้วหากว่าเรานั้นได้เป็นดังฝัน ฉันจะมอบให้เธอนั้นได้เป็นความสุข ที่แสนงดงามอยู่ข้างในใจของฉันตลอดไป แค่ได้อยู่ด้วยกันมันก็ดีแค่ไหนแค่ได้เดินข้างกันมันก็ดีเท่าไร แค่ได้อยู่ด้วยกันก็สุขใจแค่ไหนแค่ได้เดินข้างกันมันก็ดีเท่าไร แค่มีกันอย่างนี้ก็โอเค